ฆาตกรมือปืนหยิบกระสุนพิเศษมูลค่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ขึ้นมา เขาเสียบมันเข้ากับปืนไรเฟิลซุ่มยิง แล้วจับกระบอกปืนแน่น เป้าหมายของเขาคือการลอบสังหารประธานาธิบดี แต่ก่อนที่เขาจะเหนี่ยวไก เสียงปืนอีกนัดก็ดังขึ้น ใครบางคนยิงใส่ภรรยาของประธานาธิบดีแทน เกิดความโกลาหลขึ้นทั่วบริเวณ ฝูงชนกรีดร้องหนีตาย นักข่าวที่อยู่ในที่เกิดเหตุ สามารถจับภาพใบหน้าของฆาตกรเอาไว้ได้พอดี แล้วรีบส่งต่อให้ตำรวจทันที ฆาตกรตกใจและรีบโทรหาหัวหน้าของเขา หัวหน้าสั่งให้หนีออกจากที่นั่นทันที เขาจึงรีบปีนลงบันไดและแอบสังเกตสถานการณ์จากหน้าต่าง ไม่นานหน่วยคอมมานโดของประธานาธิบดีก็บุกเข้ามา เขาต้องหนีเอาชีวิตรอด ลากตัวเองหลบเข้าไปซ่อนในมุมอับของอาคาร ขณะเดียวกัน รถตำรวจหลายร้อยคันก็มาจอดล้อมตึกไว้หมด หน่วยรบพิเศษถูกส่งเข้ามาเพื่อกำจัดเขา ฆาตกรรีบงัดประตูลับในห้องน้ำแล้วหนีเข้าไปก่อนที่กองกำลังจะมาถึง เขาหายใจหอบ แต่มีเวลาคิดวางแผนต่อ หน่วยรบพิเศษเริ่มปล่อยระเบิดควันตามจุดต่างๆ ภายในอาคาร แต่เขายังคงมีไหวพริบ เขาลอบโจมตีตำรวจนายหนึ่งอย่างเงียบเชียบจนหมดสติ จากนั้นก็สวมเครื่องแบบของเขาแล้วแฝงตัวออกไป ไม่มีใครสงสัย เขาใช้โอกาสนี้พาตัวเองไปถึงโรงพยาบาลได้อย่างแนบเนียน ทว่าขณะที่คิดว่ารอดแล้ว ตำรวจบนดาดฟ้ากลับสังเกตเห็นเขาและพยายามยิง แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น เขาก็พุ่งตัวหายไปในพุ่มไม้ ไม่มีใครพบตัวเขาอีก ฆาตกรกลับถึงบ้าน ถอดเครื่องแบบออก แล้วทิ้งตัวลงอย่างเหนื่อยล้า แต่ทันใดนั้นเอง ภาพบนโทรศัพท์ก็ปรากฏภาพใบหน้าเขาอย่างชัดเจน นักข่าวคนเดิมกำลังเปิดเผยตัวตนของเขาต่อหน้าสื่อทั่วประเทศ เขารู้ทันทีว่าไม่อาจอยู่เฉยได้อีก เขารวบรวมข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับนักข่าวหญิงคนนั้น แล้วแอบไปยังบ้านของเธอในค่ำคืนนั้น ลักพาตัวเธอออกมาในความมืด เขาต้องการเพียงสิ่งเดียว กล้องที่มีรูปถ่ายของเขา แต่เมื่อขอกลับถูกหญิงสาวฉีดสเปรย์พริกไทยใส่หน้าอย่างจัง ทว่ามันไม่ได้ผลกับเขาแม้แต่น้อย เขาค้นกระเป๋าของเธอ หยิบของออกมาทั้งหมด แล้วพบการ์ดหน่วยความจำที่มีรูปของเขาอยู่ แต่ก่อนที่จะได้ลบข้อมูลใด ๆ สถานีข่าวอื่นก็เริ่มฉายภาพของเขาไปทั่วประเทศแล้ว ในวินาทีนั้นเขาสัมผัสได้ถึงอันตรายรอบข้าง ใครบางคนกำลังจะมา เขาคว้ามือนักข่าวหญิงแล้ววิ่งหนีอย่างรวดเร็ว ก่อนที่บ้านของเขาจะถูกระเบิดอย่างรุนแรง มีคนพยายามเก็บเขา เขากับเธอรอดมาได้อย่างหวุดหวิด พากันกระโดดขึ้นรถหลบหนีไปในความมืด หญิงสาวตัดสินใจช่วยฆาตกร เพราะเขาเองก็เคยช่วยชีวิตเธอไว้เช่นกัน